สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แรมแปดค่ำเดือนสามปีชวดตามปฏิทินโหรนะครับ <coughs> วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธงชัยก็ถือว่าดีด้วยนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่หาฤกษ์ที่ดีจริงนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับ <coughs> โอเคนะ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันต่อเนื่องเลยนะครับ ความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรมแปดค่ำ ความฝันในแรมแปดค่ำเนี่ย ความฝันจะเป็นจริงในสามวันข้างหน้านะครับ เออ ไม่ว่าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่จะเป็นจริงในสามวันข้างหน้า ฝันว่าได้เงินก็ได้เงินได้ทองก็ได้ทองนะครับ การงานประสบผลความสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันนะ สำหรับผู้ที่ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับ เออ วันนี้คุณก็ทาได้เลยนะ น้ำมันพง น้ำมันพาย น้ำมันจันทร์ น้ำมันมะกอก เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันนะเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ติ๊กตอกติ๊กตอก สิบเอ็ดนะโชคชะตาท่านในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีมากนะครับท่านจะสมหวังได้รับทั้งลาภยศเกียรติสรรเสริญชื่อเสียงเงินทอง ประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับเออในดวงชะตา แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยให้ระวังการ วางตัวนิดนึงนะครับถ้าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินเกินไปเนี่ยจะนำพามาซึ่งปัญหาและอุปสรรคต่างๆสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จลุล่วงด้วยดี นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยอยู่ในช่วงที่สดใส นะก็รู้จักถนอมน้ำใจกันถือว่าเป็นการดี ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะมีงานเข้ามานะครับทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์นะและท่านก็ไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไปนะครับเออจะต้องคิดกำไรแต่พอควรก็พอแล้วนะ สำหรับคนที่กำลังสมัครงานอยู่นะครับท่านมีโอกาสที่จะงานทำ นะมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมนะให้คุณได้รับอนาคตที่ดีในดวงชะตา ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านในวันนี้ก็ถือว่า ได้คะแนนที่ดีเยี่ยมเลย นะครับในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันต่างๆถือว่า ได้คะแนนดีในวันนี้ นะครับ โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับสีที่ควรเว้นเลยให้เว้นสีม่วงนะ เว้นสีม่วงนะครับถ้าดวงชะตาของใครในปีนั้นตกภูมิพระพฤหัสบดี หนึ่งปีเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปงานศพ เพราะไม่เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเออคนคนอยู่คนตายกับคนเป็นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ งานศพสำคัญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณใส่ซองไปก็พอแล้ว ซองอาจจะหนักๆหน่อยนะเออหนักๆไปหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่นะ สีที่ดีประจำวันก็อาจจะมีสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยนะครับก็คือสีแดง สีแดงสีบานเย็นได้ สีที่รองลงมาคือสีเขียว นะสีเขียว อัญมณีประจำวันนี้ที่ดีที่สุดเลยก็คือทองคำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใส่ทองคำในวันนี้ก็ถือว่าจะดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงในวันนี้คนที่เกิดในวัน เสาร์เนี่ยนะคุณต้องระวังนะครับเกี่ยวข้องกับความเสียหายต่างๆที่จะมีเข้ามาจนแทบตั้งตัวไม่ติด นะครับหรือปัญหาเก่าๆจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตา นะระวังในเรื่องของทรัพย์สินมีเรื่องเสียทรัพย์ นะต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในดวงชะตาเนี่ยถือว่าคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆและได้รับแบบรวดเร็ว ชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับถ้าดาวอาทิตย์คุณเป็นงานคุณก็ได้งานถ้าดาวอาทิตย์คุณเป็นเงินคุณก็ได้เงิน ประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาถ้าโชคลาภก็ได้โชคลาภ อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณ ในวันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะติดพิษครุฑ ดาวพระจันทร์เนี่ยจะติดพิษครุฑช่วงเวลา เก้าโมงห้าสิบห้านาทีโดยประมาณนะ ติดไปถึงนู่นเนี่ย บ่ายสามโมงครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วง เก้าโมงห้าสิบห้านาทีเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยหรือติดต่อในเรื่องของ หนี้สินต่างๆก็ได้ นะครับ แล้วในช่วงหลังจากบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในดวงชะตา มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้พบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้พูดคุย ในสิ่งต่างๆในเรื่องของความรู้ต่างๆก็ได้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับ <coughs> วันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองนะขอให้คุณใส่ใจ ทำงานนะของคุณได้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็ถือว่าคุณเนี่ยมีความอดทน สูงที่ดีในดวงชะตา นะ ส่วนในเรื่องของความรักวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับจะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ในดวงชะตา นะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกรรม ต่างๆนิติกรรมสัญญานะครับจะประสบผลความสำเร็จสมหวังด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้น ก่อนเซ็นต้องอ่านก่อนนะอันนี้คือสำคัญเลยอ่านก่อนเซ็นไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ก็ต้อง ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเค นะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็ว ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่าคุณเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยนะครับกับความมุ่งมั่นตั้งใจ หรือความเพียรความพยายามอะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ขอให้คุณอดทนนะครับก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังนะในดวงชะตา ในเรื่องของการงานดาวการงานไม่ดีในวันนี้ ก็อาจมีปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาในเรื่องของการงานนะจะต้องแก้ไข ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย ดาวพระศุกร์วันนี้คุณทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในดวงชะตาของคุณ นะครับในด้านของความรักคนโสดมีโอกาสได้พบ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน นะที่ดีในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยวันนี้ในเรื่องงานของคุณก็ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีความขยันดี นะต่อสู้ในเรื่องของกิจการการงานนะมีความรับผิดชอบนะครับ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะวันนี้การเงินก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับเพื่อนเป็นศัตรูเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของเพื่อนไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหา นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของการค้ำประกันฟ้องร้องคดีความ นะเออค้ำเพื่อนเพื่อนค้ำอะไรก็ วุ่นวายสับสนไปหมดนะ <coughs> ในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะก็ไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณ นะครับไม่ควรจะร่วมหุ้นส่วนกับใครนะมีเกณฑ์การที่ถูกหลอกถูกโกงหรือเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ นะครับหรือถ้าคุณสัญญาอาจจะมีสัญญาแบบลับๆไม่เปิดเผยก็ได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวตนุไปอยู่ในภพมรณะนะครับในเรื่องของงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าขอให้คุณอดทนนะงานวันนี้ก็ไม่ค่อยที่จะดีนะ ในดวงชะตานะครับส่วนในเรื่องของการเงินกระดุมพระอยู่ภพปุตตะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะบริวารวันนี้ก็มีความมั่นคงดีนะครับในเรื่องของ ความรักก็ไม่ค่อยดีนะ นะไปไปทำงานดีกว่านะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพพันธุนะวันนี้คุณก็จะใส่ใจดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี นะครับอาจจะมีความโรเลนู่นนี่นั่น นะในเรื่องของการเงินวันนี้ถือว่าดีมากจะมีโชคลาภทางด้านการเงินที่ดีในดวงชะตา นะครับเออรายรับก็มีเข้ามานะจะมีโชคนะครับหรือโชคลาภจาก ลูกค้าก็ได้นะครับแต่ติดต่อเข้ามาในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์วันนี้ก็ดูเหมือนจะมีโชคแต่ก็มีอุปสรรคเก็บโชคลาภไม่ค่อยอยู่ในวันนี้ นะครับแต่ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายในเรื่องของการงานมักมีอุปสรรค นะครับให้ระวังในเรื่องของการใช้อำนาจ ในเรื่องของการงานนะครับจะเป็นศัตรู ระวังในเรื่องของคดีความด้วยในดวงชะตาในเรื่องของงานนะ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ยังเป็นอาริอยู่ นะครับการเงินมีแต่รายจ่ายไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ความรักก็ยังโอเคดีปกติไม่ได้โดดเด่นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันในดวงคุณในเรื่องของงานนะครับก็ถือว่าได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของการเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ มีโชคลาภทางด้านการเงินมีดอกมีผล กำไรที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าได้คู่ครองนะที่ถูกอกถูกใจพูดคุยกันรู้เรื่องดีในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพพันธุ นะครับคุณก็ใส่ใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนู่นนี่นั่น นะครับบางคนก็มีโอกาสที่จะรับมรดก ในสิ่งต่างๆนะส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับคุณอาจจะต้องขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองให้มากยิ่งขึ้น นะครับในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักหมายถึงคนคุณได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินก่อร่างสร้างตัวที่ดีในดวงชะตา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของงานของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพสัจจะวันนี้การงานถือว่าโดดเด่นมากมีโชคลาภดีๆในดวงชะตา นะครับติดต่อโลกออนไลน์โซเชียลในเรื่องของงานของคุณก็จะรับผลตอบรับที่ดี ในดวงชะตา นะครับการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะแต่ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับ อาจจะไม่ค่อยที่จะจริงใจกับคุณสักเท่าไหร่นะ นะระวังเครดิตของคุณจะเสียหายด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตามีเรื่องเสียเงิน นะครับมีทั้งรับทั้งเสียไอ้กล้องต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับแต่คุณจะมีโชคลาภมาจากต่างถิ่นต่างแดนไกลในดวงชะตาของคุณ นะ ส่วนในเรื่องของงานก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรวันนี้คุณระวังอุบัติเหตุนะครับอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด <coughs> อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับแต่ก็จะมีโชคลาภที่ดีเข้ามาด้วยในดวงชะตาของคุณ นะ <coughs> โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยวันนี้นะครับในเรื่องของงานนะคุณจะต้องขยันขันแข็งให้มากยิ่งขึ้น นะถึงจะดีในเรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวังนะครับในการใช้จ่าย นะในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ให้คุณติดต่อกับ เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเป็นคนต่างชาติติดต่องานกับต่างถิ่นต่างแดนจะเป็นผลดี ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนเนี่ยวันนี้ถือว่าคุณก็จะได้โชคลาภที่ดี นะครับในดวงชะตา ในเรื่องของการเงินนะครับต้องขยันให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ สมหวังในดวงชะตาของคุณนะครับระวังบุตรบริวารอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย นะมีปัญหาในเรื่องของ สุขภาพ ด้วยเช่นกันนะครับชาวราศีมีนก็อย่าไว้ใจเพื่อนฝูงมากนัก หาในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวจะมา อันนี้ครบสิบสองราศีนะ มาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบสิบวินะเอายี่สิบวิก็ได้เริ่ม เจ๊กโง่ทาสีโง่ฉีกป่วยเก้าจับ นะ เออหน้าตู้เสร็จเน็ตคอดจัดยบยือเอายือนะ ครบแล้วนะครับมาถึงคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะ วันนี้คุณได้ฟ้า ราราชาถือไม้เท้านะครับดีในเรื่องของการงานมีเสน่ห์ด้วย นะครับในเรื่องของการงานก็จะประสบผลความสำเร็จมีงานติดต่อเข้ามา ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้เงินจากงานนะครับในเรื่องของความรัก นะก็มีเกณฑ์การที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอนะครับเออในเรื่องของความรักนะมีเกณฑ์การเริ่มต้นนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ The Fool นะ ถือว่าชีวิตคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับหรือกิจการแต่ในด้านของการเงินนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะมีความมั่นคงนะ คาดหวังอะไรยังไม่ค่อยได้ ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยมักจะเป็นคนที่เจ้าชู้ นะเออถ้าคุณรักใครชอบใครแล้วคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะอย่างแบบไม่ฟังคำเตือนของใครเลยนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า The Sun นะแล้วคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับถือว่าการงานของคุณเนี่ย จะประสบผลความสำเร็จดีนะครับได้งานใหม่ถ้าใครตกงานอยู่ก็จะได้งานทำ นะในเรื่องของการติดต่อธุรกิจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ราบรื่นดีนะครับจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ความรักคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักนะมีโอกาสสูงสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานกันแล้วก็จะมีบุตรมีลูกด้วยเช่นกันนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์นะครับหรือเสริมดวงชะตาก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ